สวัสดีค่ะ สาวหนองหมื่นถ่านพาแซ่บ วันนี้สิพากิน อีหยังหูจักบ่ค่ะ เมี่ยงคำค่ะ ภาษาอีสานกับเมี่ยงคำภาษาไทยกับเมี่ยงคำคือกันค่ะ เมี่ยงคำของเพิ่นมีใบชะพูหรือใบผักอีเลิศบ้านเฮา เพิ่นเอามาเฮ็ดคนภาคกลางเนาะเพิ่นเอามาเฮ็ดใส่หยังแน่บ่ค่ะกินกับขิงเอาขิงมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็หอมแดงเนาะค่ะหอมแดงหั่น บักพริกหน่วยหน่อยๆกุ้งแห้ง กับเครื่องเคียงเพิ่นนี่ค่ะแล้วก็ ถั่วลิสงคั่ว บักนาว บักพร้าวคั่วแล้วก็น้ำจิ้มค่ะ เครื่องเคียงสมุนไพรทั้งหมดเลยเด้ค่ะ ช่วงนี้ โคโรนากำลังมาแห้งเพิ่นบอกว่าให้กินสมุนไพร <laughs> ข้อยก็เลยจัดให้สมุนไพรอีหลีค่ะ มาลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะใส่ขิงไปจัก 3-4 ก้อนก็ได้ค่ะทุกอย่างเพิ่นสิหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหมดเลยเนาะ ใส่กุ้ง ใส่ถั่วลิสง แล้วก็บักนาวหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าคือกันนะคะเอาน้ำจิ้มราดถั่วลิ ไอ้นี่เป็นไอ้ บักพร้าวไหมคะบักพร้าวก็บ่แก่ปานใดเนาะเอามาหั่นแล้วก็เอาไปคั่วกับไฟ มันก็สิสีออกมานี่แล้วก็น้ำจิ้มเพิ่นค่ะ ไป ธุระมาก็เลยได้มา เอามาฝากพี่น้องกินนำกันเนาะค่ะ ราดแล้วก็สิเอาใบผักอีเลิศนี่ห่อ รสชาติสิกลมกล่อมเข้ากันได้ดีเลยค่ะแต่มันยากนำเครื่องเคียงเนาะต้องมาเฮ็ดหลายอย่างที่ยากหนูว่ายากนำบักพร้าวมากก็ต้องเอามาหั่นฝอยแล้วก็ไปคั่วให้มันออก แห้งๆไหมคะมันจั่งสิหอม แซ่บคัก สุดยอดไม่ผิดหวัง แซ่บ หนูก็มักกินอยู่แล้วแหละแต่ว่าโดนๆสิได้พ้อเทื่อหนึ่งนะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวตลาดน้ำ แถวสมุทรปราการเนาะ เพิ่นก็สิใส่จานไปจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ให้นั่งกิน ใส่บักพร้าว มันสิออกหอมๆแบบ รสชาติทุกรสชาติมันมารวมกันหมดไหมคะ แซ่บแซ่บแซ่บ ไอ้ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บเนาะวะเขาเอิ้นน้ำจิ้มบ่ ราดคำยังไง ผักอีเลิศบ้านเฮาหลายๆเนาะ เขาเจ้าเลยเฮ็ดขายเป็นเงินเป็นทองบ้านเฮาย่างเก็บเอาข้างหัว ตะกี้เป็นเด็กน้อย มื้อใดเพิ่นลาบ อีแม่ให้ไปเก็บผัก ผักอีเลิศ กินกับลาบ ผักอีเลิศนี่มันช่วยระบบเรื่องย่อยได้ดีค่ะ กินแล้วก็ มันมี กรดอย่างหนึ่งมั้งเนาะว่าเนี่ย ช่วยให้บ่ท้องอืดไหมคะ อร่อย คำโตๆ กินเพื่อกินเพื่อกินเพื่อแซ่บอีหลี หอมเปลือกบักนาว บักนาวนี่กินทั้งเปลือกเลยเลยค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า วัตถุดิบหนูก็ว่าหาบ่ยากหรอก ก็พาบ้านเฮาก็มี แต่ไม่เสียเวลาขวนนิดนึง มื้อนี้ไปซื้อของมาตุน <laughs> เขาว่าให้ตุนของไว้กินพะนะวะ ไปได้ไข่มาแผงนึง สิรื้อจักมื้อเนาะไข่ ไปตามกระแสค่ะ ตุนกับตุน ไปซื้อข้าวสาร ซื้อไข่ ตะเล็ดโตนเจ้าของเนาะ <laughs> อยู่ทางบ้านเฮาคือสิบ่มีปัญหานะ อยู่นี่แบบต้อง แล้วเขาเจ้าว่าให้ตุนกับตุน เอาไปก็ไป เสื้อถุงไหมคะ ยอมรับว่าหนูได้มาถุงหนึ่ง ถุงสุดท้ายยี่ห้อที่หนูกินนะ แต่มาถุงนึง แต่ยี่ห้ออื่นก็มีอยู่แหละว่า แต่ก็บ่หลาย คนไปซื้อของหลายค่ะ อยู่บ้านเฮาข้าวเต็มเล้าอยู่เนาะ แซ่บ กินหมดก็ได้เพราะว่ามัก <laughs> ใบใหญ่ค่ะบ่ ใบผักอีเลิศ อ่อนน้ำ เอาไปใส่อ้อมก็ได้เดียว งั้นเห็ดอ้อมแห้งใส่เพิ่นแห้งแซ่บ อ้อมบักหอยเนาะ ใส่ อ้อมเนื้ออ้อมบักหอย ใส่เพิ่นคู่กับ ผักอีตู่ แล้วก็ผักชีลาวโอ้โห เฮียนไผอ้อมก็ ห่วยๆพุ่นล่ะ บักพริกหน่อยแต่เผ็ดเผ็ดหน่อยๆหางเผ็ด ใส่เหมือนหน่วยเลยบ่หั่น <laughs> ยิ้มบ่ออก บักพริกน้อยหน่อยนึงเผ็ดคัก เฉพาะเพิ่นให้มันหน่อยเนาะมันเผ็ด บักถั่วดินต้องใส่เพิ่นคั่วเอง ทุกอย่างเพิ่นน่าสิคั่วเองหมด เพิ่นเลยให้มันหน่อย คันคอกินน้ำก่อน เห็นใบชะพูกะ เห็นใบผักอีเลิศก็สิคือพ้ออีกอย่างหนึ่งค่ะ มันคือใบพลูบ้านเฮาเนาะ สมัยก่อนยายเพิ่นเคี้ยวหมาก <laughs> นี่หนูก็เคี้ยวหมากมั้งเนี่ย เพิ่นเอามาห่อหมากเคี้ยวไหมคะ นี่หนูก็กำลังกินหมากอยู่ คิดพ้อตอนยายกินหมาก ห่อให้เพิ่นแล้วก็เอาไปตำใส่ครกน้อยๆเนาะ แต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะ มักตำ ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะ กินหมากบ้านเฮา สมัยไปตามยุคตามสมัยเนาะ ใบสุดท้าย แถมบักพริกให้สองหน่วย ใบสุดท้าย แซ่บส่ำใด แซ่บส่ำใด เบิ่งก่อน เทถ้วยเลย <laughs> เทถ้วยโชว์เลย แซ่บส่ำใด คำสุดท้าย อ้าว หมดเกลี้ยง ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวหนองหมื่นถ่านพาแซ่บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ